สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวของมือเซตของทีมชาติไทยของเรานะคะ โสรยาพรหมล่ามาฝากกันค่ะ โดยโสรยาพรหมล่านะคะส่อแววว่าจะไม่ไปเล่นลีกเกาหลีใต้แล้วนะคะ หลังจากที่ประกาศกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดนาน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ ต้องขอเท้าความกลับไปวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมก่อนนะคะ หลังจากที่ เจ เอส Caltex Seoul เค ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สโมสรวอลเลย์บอลประเทศเกาหลีใต้ ประกาศคว้าตัวโสรยาพรหมล่า มือเซตทีมชาติไทยวัย สามสิบ ปี ของสโมสร
ของ
สุพรีมทิพย์ชลบุรี อีเทค ทีมดังจากศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการนะคะ ล่าสุดนะคะ โสรยาพรหมล่ามือเซตทีมชาติไทยของเราเนี่ย ได้ออกมาประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ โดยเธอนะคะเขียนว่ากลับบ้านเกิดตอนนี้ ครูโสติดภารกิจบางอย่างที่ต้องกลับมาอยู่เชียงรายเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ตอนนี้ครูโสจะรับสอนเฉพาะที่เชียงรายเท่านั้นนะคะ ก่อนจะกลับไปอยู่กรุงเทพ และขณะที่ยังอยู่ที่กรุงเทพได้มีเด็กๆสอบถามเรื่องการสอนวอลเลย์บอลเข้ามามากมาย แต่สอนไม่ได้ พอกลับมาเชียงรายก็อยากใช้เวลาหนึ่งปีนี้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆ โดยจากการโพสต์ของโสรยาในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยคาดว่าโสรยาพรหมล่าเนี่ยจะไม่เดินทางไปเล่นลีกเกาหลีใต้แล้ว รวมถึงพักร่างกายไม่เล่นในไทยแลนด์ลีกด้วยสำหรับผลงานล่าสุดของโสรยานะคะ ล่าสุดเลยก็คือได้แชมป์ซีเกมที่ประเทศกัมพูชาค่ะ เคยติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแข่งวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศอิตาลีด้วยนะคะ แล้วก็ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สนามสามที่กรุงเทพค่ะ ได้ฟังอย่างนี้แล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะ ที่นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเราจะต้องหยุดเล่นไปหนึ่งปีเต็มเลย แต่คิดว่าน้องโสเนี่ยอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวที่สำคัญมากๆเลยนะคะ จึงต้องตัดสินใจหยุดเล่นไป เพราะว่าจริงๆแล้วเส้นทางการเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของเธอเนี่ยกำลังสดใสเลยค่ะ เพราะว่าจะได้เซ็นสัญญากับลีกที่เกาหลีใต้อย่างที่บอกไป แต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ต้องหยุดเล่นหนึ่งปีเต็ม เรียกได้ว่าโอกาสที่จะไปเล่นต่างประเทศก็มีน้อยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เราก็ต้องรอน้องโสออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่แท้จริงนะคะ ที่ทำให้น้องโสเนี่ยต้องหยุดเล่นวอลเลย์บอลไปหนึ่งปีเต็มๆ แล้วก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้เราต้องรอตามข่าวกันนะคะว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วคืออะไร คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าอย่างระดับน้องโสแล้วเนี่ยได้ไปเล่นลีกที่เกาหลีใต้แล้วเนี่ยถ้าอยู่ดีๆจะไม่ไปโดยที่มีเหตุผลไม่สมควรเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่ายังไงกันบ้าง เหตุผลหลักๆเลยที่น้องโสเขาประกาศเลิกเล่นหรือว่าหยุดเล่นไปหนึ่งปีเต็มๆเนี่ย มันเป็นเพราะเหตุผลอะไร สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ แต่ต้องคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนิดนึงนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ